อุ้ย เอา อุ้ยหมาเอาไปลูกเอาไปเอาไปโอ้โหไม่มีเนื้อแล้วตอนนี้ <gasps> สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Fun Fam Gang นั่นเองครับซึ่งวันนี้ก็อยู่กับพี่รุธเหมือนเดิมคนเดียวนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม อายกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยพี่รุธไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับก็คือด่านหมาสุนัขนั่นเองก็ถ้าเห็นคือเห็นหูนี้ครับมันไม่ใช่หูหมานะครับมันหูแมวนะครับคือพี่รุธหาหูหมาไม่เจอครับก็เลยเอาหูแมวมาแทนนะครับ ให้เข้ากับด่านนะด่านเราเป็นหมวดสัตว์ใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นสัตว์ซะหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าในห้องนี้ไม่มีใครสักคนเลยนะครับมีพี่รุธคนเดียวนะครับแล้วมาเล่นเกมผีอีกโอ้โห ตายไปเลยข้างหนึ่งนะครับโอเค เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับภารกิจของด่านหมาเนี่ยก็ถ้า ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแต่ว่าพี่รุธจะมาทวนอีกรอบหนึ่งก็คือด่านหมาเนี่ยจะมีเนื้อให้เก็บใช่ไหมครับแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยเอาไปหลอกล่อหมาให้หมาแบบตายใจแล้วเราสามารถรีบเก็บของรีบเก็บถุงเงินอะไรก็รีบไปเลยนะครับถ้าเอาอธิบายง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับพี่รุธชอบคนที่แบบสรุปเร็วๆอะไรเงี้ยเข้าใจง่าย คือตอนนี้พี่รุธเล่นด่านกระสือแล้วชาลีแล้วแม่มดแล้วนี่ด่านหมาด่านต่อไปนะครับโอเคเรามาเริ่มดีกว่าโอ้รีบเข้ารีบเข้าก่อนรีบเข้าก่อน โอ้ภารกิจของเราก็เหมือนเดิมนะครับเก็บถุงเงินให้ครบ20นะครับ ตอนนี้ห้องนี้ไม่มี โอเคแล้วห้องนี้ล่ะ นี่เห็นไหมเราจะมีเนื้ออยู่เราสามารถล่อหมาได้นะครับย้ายหมามัน นั้นเรานะครับโอเค
Yes.
เราไม่เช็คแล้วเราไปเลยเราเป็นคนบุกนะครับ โอเค โอ้ยนี้มันเปิดได้เหรอมันปิดไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก โอเคเจอถุงเงินแล้ว โอเคถุงเงิน2อัน3อันโอ้โห แล้วก็4อันนะครับโอ้โหเราเช็คดูก่อนว่าตอนนี้หมามันอยู่ไหน หมามันอยู่ชั้นเดียวกับเรานี่แหละแต่ไม่ได้เรามีเนื้ออยู่1อันก็ถือว่าโชคดีมาหน่อย5อันแล้วโอ้โห เยอะมาก นี่เราเจอเนื้อ2อันแล้ว นี่หมามันอยู่ชั้นเราจริงด้วย เราต้องรอเราไม่อยากใช้เนื้อก่อนเราต้องใช้เวลาจำเป็นเวลามันจะครบ20ถุงแล้วเราจะหาทางออกเราค่อยใช้มั้งนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ตกใจแล้วพอตกใจปุ๊บเราจะกดทันทีเลย โอเค น่าจะ อุ้ยเอา ฮะ อ๋อ อันนี้มันต้องใช้เนื้อล่ออย่างเดียวเหรอพี่รุธคิดว่ามันสามารถปิดประตูแล้วมันสามารถไม่มีได้มันไม่สามารถมาหาพี่รุธได้อะถ้าปิดประตูอันนี้พี่รุธเพิ่งรู้จริงๆขออนุญาตแก้ตัวนะครับพี่รุธเอาใหม่เราไม่สามารถปิดประตูแล้วหมาจะเข้ามาไม่ได้แสดงว่าหมาเราจะเข้าได้ทุกเมื่อนะครับ ถึงแม้เราจะปิดประตูแล้วก็ตามแสดงว่าเราต้องใช้เนื้ออย่างเดียวในการล่อหมาแล้วเราต้องรีบไปหาของ
Okay. Yes.
พี่รุธเพิ่งรู้ว่าพี่รุธเล่นครั้งแรกอย่าว่าพี่รุธเลยนะอย่าว่าพี่รุธโอ้ยพี่รุธเล่นไม่เก่งเลยอย่าว่าพี่รุธเลย เล่นครั้งแรกจริงๆเก็บตาก่อนนะครับเพื่อความเร่งรีบ เราต้องรีบไปเก็บเนื้อเก็บอะไรนะครับเพื่อล่อ โอเคสวย แถวนี้มีอะไรไหม มีวิทยุสื่อสารซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เมื่อกี้เห็นใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้พี่รุธอะ คือปิดประตูแล้วนะแต่หมายังเข้ามาได้อะพี่รุธก็เลยคิดว่า ด่านนี้น่าจะ รีบไปก่อนดีกว่า หรือว่าหมามันฉลาดอะแบบ โอ้ยตกใจตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเก็บเนื้อเก็บเนื้อเก็บเนื้อ โอเค เก็บเนื้อสิโอเคเราได้เนื้ออยู่3อันแล้วนะ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะมาห้องไหนมาดูกัน โอ้ยขนลุกขนลุก
Run. Run!
วิ่งหมามาล่อหมา ล่อหมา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 โอเคล่อหมาแล้ว ล่อหมาแล้วล่อหมาแล้วเร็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 ว วิ่งล่อหมา ล่อหมาล่อหมา ล่อหมา โอ้ ขนลุกขนลุกฟู่กลัวหมามา หมามาดิ โอเคหมายังอยู่ที่เรานะครับตอนนี้ เราต้องรีบรีบไปไหนล่ะ โอ้ยเราออกไปไม่ได้หมาอยู่ตรงนี้อะ หมาอยู่นี้ไม่กล้าออกไปอ่ะหมายังอยู่ตรงนี้อ่ะทุกคน ขนลุกขนลุกขนฟูเลยเมื่อกี้กลัวเป็นคนที่ขี้กลัวชอบไม่ชอบอะไรที่มันจัมป์สแกร์ เราต้องใจแข็งนะครับ วิ่งหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหนหมามันอยู่ไหนวะ ตื่นเต้นอ่ะ นั่นหมา มันล่อไม่ได้หรอ อะไรวะ พี่รุธอุตส่าห์โยนเนื้อให้แล้วนะทำไมมันไม่ได้อ่ะ ด่านนี้สำหรับพี่รุธไม่ค่อยกลัวแต่ว่าจะตกใจแบบไม่ค่อยกลัวเหมือนด่านอื่นนะหรือพี่รุธจะกลัวไม่กล้าเดินไปไหนนี่พี่รุธกล้าเดินแต่ว่า ลุ้นว่ามันมาตอนไหนเพราะว่าจะได้โยนเนื้อทันไงแต่นี่มันทำไมวะโยนแล้วทำไมมันไม่มา แล้วเราไม่รู้ด้วยนะมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเราต้องรีบเล็งดูดีๆอะไรเงี้ยโอเคขอตาสุดท้ายตาหนึ่งลองเช็คห้องนี้ก่อนเอาห้องนี้ไปแล้ว โอ้ วิหมาโยนหมาโอเคเลิศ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 มันตามมาไหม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  มันตามมาไหมไม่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 รีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไปก่อน อย่ามาทางนี้นะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น หนีก่อน เราไปทางนี้เราไปทางนี้ โอเคเราไม่เจอหมานะครับโอเคเลือดเลือดอยู่แล้ว ประเด็นคือโอเคอยู่นี่อยู่นี่เราลงไปชั้นล่างก่อน โอ้โหตื่นเต้นมากเมื่อกี้ตื่นเต้นจนตัวสั่นเลยอะ โอเคตรงนี้มีเนื้ออยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคมีถุงเงินโอ้โหมีเยอะมากเลย โอเค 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 ห้องนี้มีอะไรไหม
Okay.
มันน่าจะเป็นทางเดินนะครับ โอ้โหมือสั่นอะมือสั่นจริงๆตอนนี้เก็บตาก่อนอยู่ตรงไหน เฮ้ยอยู่ชั้นเราแล้ว อยู่ชั้นเราแล้วทุกคนตอนนี้มันอยู่ชั้นเราแล้ว มาในนี้หมามันอยู่ไหน หมามันอยู่ชั้นเรานี่แหละอ๋ออยู่ชั้นสองไม่ใช่ชั้นเราอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง เมื่อกี้เห็นโปสเตอร์อยู่ ตรงนี้ก็ไม่มีโอ้โห ขอร้อง ไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้ ห้องนี้ล่ะห้องนี้ก็ไม่เคยเข้ามา ห้องคอมพิวเตอร์เนี่ย โอเคเจอหนึ่งอันแล้ว เหล็ก3อันเหล็ก2อันทุกคนเราจะรู้ทางออกแล้วเรารู้แล้วทางออกเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ไอ้ต้าอยู่ชั้นเดียวกับเรานี่แหละ เปิดประตูอัดหน้าก็ไม่ได้อีกรอให้มันมาเราจะปาด้วยนี้ มาซีมาซี เราสองอันแล้วทุกคนลุ้นมากโอเคไปแล้ว หยิบตาก่อนน่าจะอยู่ชั้นนู้นโอเคอยู่ชั้น โอเคไม่เราต้องฉันต้องจัดการมันหาทางออกทางออกทางออกนี้ไหมไม่ใช่ทางออกอยู่ไหนวะ ว่าครบ20อันแล้ววะ หาทางออกให้ได้เฮ้ยทางออกอยู่ไหนอะ ว้ายตกใจประตูเปิดเอง นี่หมอทางออก ทางออกอยู่ไหนอะ ถ้ารุดพี่ดาพี่รุดตายนะรุดจะโกรธมากเลย หมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน โยนเนื้อไปเอาไปกินลูก ไม่ใช่ทางออกว่ะทางออกอยู่ชั้นล่างแน่เลย เอาไปลุงเอาไปกินลูกไปเอาไปกิน2อันเลยลูกแถม เฮ้ยทางออกอยู่ไหนอะหาทางออกไม่เจออะเฮ้ยเราต้องหาทางออกเจอสิ เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะ ทางอุ้ยหมาเอาไปลูกเอาไปเอาไปโอ้โหไม่มีเนื้อแล้วตอนนี้ เฮ้ยทุกคนทางออกอยู่ไหนอะโอ้โหแล้วไม่มีเนื้อแล้วอะ นี่เหรอทางออกไม่ใช่ พี่รุธไม่มีเนื้อแล้วนะมีอยู่อันเดียว เฮ้ยเราต้องหาทางออกให้เจอ ว้าวว้าวว้าวโอเครอดเฮ้ยเราข้ามไปได้ไหมเราข้ามไปได้ให้นี่อันนึงแถมโอเค โอเคโอเคโอเคหมดแล้วนะหมดแล้วนะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ หมดแล้วนะ อุ้ยตรงนี้ยังไม่ได้มา ไม่เคยเข้าโอเคมีถุงเงินอยู่อันนึงเก็บได้ไหมฉันได้มากพอแล้วฉันควรหนีจากที่นี่ แล้วมันอยู่ไหนอะ ทางออกอยู่ไหน โอ้โหโอเคเรามีบันไดนี้อยู่แต่ว่าเราไม่เคยมาบันไดนี้ เฮ้ยบางทีตรงนี้อาจจะเป็นทางออก นี่ไงทางออกใช่ปะ ทางออกใช่ปะ เปิดมาดูสิ <gasps> อ้าว ทุกคนพี่รุธผ่านมาได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนพี่รุธออกมาได้ ตบมือตบมือตบมือ เย้พี่รุธผ่านมาได้แล้วน้ำตาจะไหลอ่ะพวกพี่รุธเล่นเกมอายมาหลายรอบพี่รุธไม่เคยผ่านได้เลย เฮ้ยดีใจอ่ะก็นะครับดีใจ เย้ทุกคนตอนนี้พี่รุธทำ mission สำเร็จนะครับโดยการผ่านมาได้กับด่านหมานั่นเองตบมือ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Fun Fam Gang ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายดีใจอ่ะ